ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือนะครับ ผมนิกเล่งหงเนี่ยวันนี้พาทุกท่านมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านนะครับ ชื่อว่าโชคชัยลูกชิ้นปลานั่นเอง ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ปากซอยรามอินทรา 45 เขาเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่ 7 โมงครึ่งจนถึง 3 โมงครึ่งตำนานความอร่อยของร้านนี้เนี่ยมียาวนานมากว่า 36 ปีท่านผู้ชม การทำลูกชิ้นสดใหม่ทุกวันและใช้เนื้อปลาล้วนๆไม่มีแป้งเลย และเนื้อปลาเนี่ยส่งตรงมาจากมหาชัยเลยนะครับ และเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือวันนี้ครับ เส้นปลาโฟ ต้มยำแห้งนั่นเองครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยยังทำ homemade อยู่ทุกขั้นตอนนะในการทำตัวปลาเส้น ต้มยำโฟเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆในเย็นตาโฟเขาหน่อยนะ แต่เส้นปลาดีมากเลยเขาใช้ปลาล้วนเนี่ยกินแล้วแบบรู้เลยว่ามันไม่มีแป้งสำหรับคนที่ไม่อยากจะทานต้มยำไม่ชอบทานเย็นตาโฟ ที่นี่เขามีเกี๊ยวน้ำด้วยบะหมี่เกี๊ยวน้ำนี่ เขาใช้เป็นบะหมี่ไข่นะท่านผู้ชม แล้วก็น้ำซุปเนี่ยทำมาจากตัวลูกชิ้นปลากับเส้นปลานั่นเองนะ โหท่านผู้ชมเส้นเนี่ยทำจากไข่เนี่ยนะมันจะมีความนุ่มในตัวมัน ตัวน้ำซุปเนี่ยทำมาจากตัวลูกชิ้นปลานะฮะหรือว่าเนื้อปลาที่เขาตีมาเป็นตัวเส้นนั่นเองนะนอกจากตัวลูกชิ้นปลาที่ต้มรวมกันแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีใส่ตัวกระดูกหมูเข้าไปด้วย มันก็เลยทำให้น้ำซุปตัวนี้มันอร่อยมันแบบมันเขาเรียกว่ากลมกล่อมนั่นเองนะครับผมปิดท้ายด้วยนี่เลยครับเส้นเล็กแห้งต้มยำครับที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าพริกเขาคั่วเองนะครับ เป็นแบบต้มยำเปรี้ยวนำแล้วมีเผ็ดปลายๆด้วยนี่ก็ชอบมากเลยแบบนี้สไตล์นี้คือดีมากเลยนะแล้วของทานเล่นก็มีอีกมากมายนะท่านผู้ชมลวกจิ้มก็มีนะครับแล้วก็มีหนังปลาแซลมอนด้วยนะฮะหรือสำหรับใครนะครับที่ไม่ทานปลานะฮะลูกชิ้นของเขาก็มีกุ้งทอดนะกุ้งต้มหมูสับอะไรก็มีให้เลือกนะครับผมและวันนี้ครับอิ่มขนาดนี้อร่อยขนาดนี้ก็ต้องปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะชากุหลาบตาชาตรามือ วันนี้เนี่ยนี่ขอเลือกเป็นชากุหลาบ original นะครับผม เขามีทั้งชากุหลาบ original แล้วก็ชากุหลาบ mix นะชนิดถุงซองเยื่อชากุหลาบนั่นเองตราชาตรามือครับชากุหลาบ original เนี่ยใส่กับเมนูชากุหลาบที่มีนมเนี่ย add เข้าไปบอกได้เลยว่าดีเยี่ยมมากๆเลยหรือว่าชากุหลาบ mix ครับแค่เอาไปชงกับน้ำร้อนนะครับ 3-5 นาทีเนี่ยก็สามารถทานได้แบบสบายๆแล้วทั้ง2แบบเนี่ยชงเมนูชากุหลาบได้หลากหลายนะดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะหาซื้อได้ที่หน้าร้าน120 สาขาทั่วประเทศไทยของชาตรามือนะครับหรือว่า Shopee Lazada แค่ search ว่าเป็นชาตรามือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE add ครับแอดชาตรามือครับผมและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบทั้ง original นะฮะแล้วก็ขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ แผนกชากาแฟ Shopee Lazada แค่ search ว่า Herbal House_official นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดนะครับ @HerbalHouse ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ ว่าผมนิกเล่งหง จะพาไปอร่อยยกนิ้ว กับชาตรามือที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ